คนเอามือวางที่ตัก พร้อมเอามือวางที่ตักหนู พร้อม ตบมือสิบหกจังหวะ พร้อมพร้อมเดี๋ยวก่อนพร้อมสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกอีกรอบหนึ่งค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกโอเค อ่าเดี๋ยวอ่านอาหรับเล่มนี้นะคะเปิดไปหน้าแรกนะคะ อ่ะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสามอะลิฟบา ตา ตา จีม ฮา คอ ดาล ดาล รอ ไซ ซีน ชีน ซอด ดอต ตอ ซอ ไอน์ เวน ฟา กอฟ กาฟ ลาม มีม นูน วาว ฮา ยา วัสลามุ ข้างล่างสีแดงก็คือตัว ลามอาลีฟ กับฮัมซะห์ เด็กๆเปิดผ่านไปที่หน้าสี่เลยค่ะ หน้าสองหน้าสามข้ามไปเปิดไปที่หน้าสี่ค่ะ
หนูเปิดมาแล้ว
อ่าเปิดไปหน้าสี่หน้าสี่ก็คือหน้านี้นะคะเปิดไปที่หน้าสี่นะคะ
หน้าเก้าเหรอ อันนี้เราไปทำแล้ว
อ่าเห็นเลขสี่ไหมล่ะคะ
พี่น็อตบอกว่าหน้าเก้า
อ่าเอามือชี้ที่ตัวซานค่ะตัวซานคือสีน้ำเงินนะคะขอให้เปิดหน้าสี่ ตัวซานอ่าอ่านตามซาน ดาน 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 ซา ดาน ซาน จีม ดาน ตา คอ คอต่อมารอ รอ รอ บา ดาน รอ ซานอลิฟ รอ ตา จีม รอ ต่อมาไซ ซาน ดาน รอ ไซ ดาน ไซ รอ ดาน ซาน ไซ ต่อไปบรรทัดต่อมาซีน ไซ บา ซีน คอ ตา ตา ซีน
ซีน
ทา
ทา
ดาล
ดาล
รอ
รอ
นะคะต่อมาค่ะ ชีน
ชีน
รอ
รอ
ไซ
ไซ
ชีน
ชีน
ซาล
ซาล
บา
บา
เชน
เชน
พา
พา
ซา
ซา
ซีน
ซีน
ต่อมาซอส
ซอส
ชีน
ชีน
ตามทันไหมคะ
ตา
ตามทันไหมคะตา
ตา
ซอส
ซอส
ดาล
ดาล
ซาล
ซาล
ซอส
ซอส
ซีน
ซีน
จีม
จีม
ซอส
ซอส
บรรทัดสุดท้ายดอท
ดอท
ซอส
ซอส
ชีน
ชีน
บา
บา
ซอส
ซอส
ดอท
ดอท
ทา
ทา
ซอส
ซอส
ดอท
ดอท
ต่อไปหน้าห้าตอ
ตอ
อาลิฟ
อาลิฟ
ตอ
ตอ
ตา
ตา
คอ
คอ
ซา
ซา
ตอ
ตอ
ไซ
ไซ
ซีน
ซีน
รอ
รอ
ซอ
ซอ
ตอ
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 ดอท
ดอท
ซอ
ซอ
ชีน
ชีน
ซอ
ซอ
ตอ
ตอ
ซอ
ซอ
ซาล
ซาล
ไอ
อิน
ดาล
ดาล
ซาล
ซาล
ไอน
อิน
ไอน
อิน
ชีน
ชีน
รอ
รอ
ทา
ทา
ไอน
อิน
ดอท
ดอท
ไอน
อิน
ค่ะต่อมานะเกน
เกน
ไอน
อิน
ซอส
ซอส
เกน
เกน
ตรงนี้ค่ะซอ
ซอ
เอ็น
เอ็น
ไอ
อิน
ดอท
ดอท
ไซ
ไซ
ไอ
อิน
ฟา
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 ตา
ตา
ฟา
ฟา
ตา
ฟา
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 ตอ
ตอ
ไอน
อิน
ซีน
ซีน
ฟา
ฟา
กอฟ
กอฟ
ฟา
ฟา
ซาล
ซาล
กอฟ
กอฟ
เวน
เวน
ซอ
ซอ
กอฟ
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 ไซ
ไซ
ฟา
ฟา
กอฟ
กอฟ
บรรทัดสุดท้ายกาฟ
กาฟ
ตอ
ตอ
กาฟ
กาฟ
กอฟ
กอฟ
ฟา
ฟา
รอ
รอ
ซอ
ซอ
ไซ
ไซ
ดอท
ดอท
กอฟ
กอฟ
กาฟ
กาฟ
วัสลามอ่านสองหน้าการบ้านก็คือกลับไปอ่านสองหน้านี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นคัดอาหรับนะคะ
ครูหนูเจอแล้ว
อ่านจบแล้วนะคะ เปิดคัดอาหรับนะคะหยิบคัดอาหรับคัดหน้าเก้านะคะ แล้วก็หน้าสิบกับสิบเอ็ดนะคะ ทั้งหมดสามหน้านะคะโอเคค่ะ
ว้าวบ๊ายบาย